สวัสดีครับวันนี้ผมพิธีกรจำเป็นได้รับเกียรติจากชมรมคนรักมุกดาหารวันนี้เป็นวัน ฉลองตรุษจีนล่วงหน้าของชาว มุกดาหาร เป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนาม นะครับ วันนี้ ด้านซ้ายมือผมนี่นะครับเสื้อแดงมีดาวสีเหลืองนี่ก็คือเป็นประธานชมรมคนรักมุกดาหารนะครับ ส่วนแต่งชุด เขาเรียกชุด ชุด ชุดประจำชาติอ่าวใหญ่อ่าวใหญ่ใช่ไหมฮะอ่าอ่าวใหญ่เป็น เป็นผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้แนะนำตัวทีละท่านนะครับตอนนี้ก็พบกับพิธีกรร่วม กับผมก็คือท่าน พี่คนนี้ท่านเป็นผู้อ่านข่าวของช่องอะไรให้ท่านแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อทวีศักดิ์ชาติดำรงไทย เป็นผู้ประกาศข่าวภาคภาษาเวียดนามของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ขอแนะนำตัวเป็นภาษาเวียดนาม Xin chào, tôi là Thái Mạnh Hùng, phát thanh viên của Đài Quốc gia Thái Lan, chương trình Việt ngữ. Vâng, à, hôm nay là ngày sắp đến ngày Tết à, Bính, Bính Thân, thì là anh em chúng tôi à, tổ chức cái buổi liên hoan để mừng Tết. Vâng, bây giờ xin nhường lời cho.
ครับ ท่านเป็นผู้ประกาศข่าวของช่อง ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ลำดับต่อไปเราจะสัมภาษณ์ หัวหน้าแก๊งใช่ไหมฮะก็เรียกหัวหน้าแก๊งแล้วกันท่านประธาน ชมรมคนรักมุกดาหารท่านประธานช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ
โอเคสวัสดีครับผมต่อยกุวัน เป็นประธานชมรมชาวมุกดาหารในกรุงเทพและปริมณฑลครับอ่า
Vâng, anh Tỏi Cù Văn đây là chủ tịch của nhóm người Mục Đa Hàn ở Bangkok và các khu lân cận. Vâng.
ท่านผู้ฟังฮะบางท่านเนี่ย ชาวเวียดนามเนี่ยจะฟังภาษาไทยไม่ออกก็มีใช่ไหมฮะ อย่างคนรุ่นเก่าๆอย่างครับ อีกท่านหนึ่งครับ ท่านผู้นี้ ใส่เสื้อสีเหลืองคล้ายๆหนังจีนนี่นะฮะ เป็นผู้อาวุโสท่านหนึ่งของ ชมรมคนรักมุกดาหาร จะเป็น ทั้งเป็น เขาเรียกว่าพ่อบ้านเลยฮะในกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับสื่อก็ดีหรือการละเล่นก็ดีหรือนำสิ่งต่างๆที่ บรรพบุรุษของเขาเหล่านั้น ได้ทำไว้ ท่านผู้นี้จะเป็น ผู้ ค้นหาและนำมาเสนอ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านแนะนำตัวเองนะครับว่า ชื่ออะไรชื่อหลิวเต๋อหัวหรืออะไรเนี้ยทำนองเนี้ยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สินเจ้า จุกมึงน้ำเหมย ก็ กับผมชื่อทวีศัพท์ครับชื่อเล่นว่าวิน ครับอายุปีนี้เข้าปีใหม่แล้วก็ยี่สิบหก แต่กลับกันก็ <laughs> ครับก็ ก็ วันนี้เราก็เหมือนกับว่า พวกเรามารวมตัวกันเพื่อ เตรียมจัดงาน วัน เต็ดล่วงหน้า ครับ
À, xin giới thiệu để mọi người được biết, đây là anh Vinh, à, là người rất là quan tâm về vấn đề à, văn hóa, phong tục tập quán, à, các ẩm thực, các trò chơi dân gian của Việt Nam. Thì anh Vinh đã là người sưu tầm và là à, tập dượt cho các em từng biểu diễn và phát trên các kênh truyền hình nhiều lần. Anh được uh, rất nhiều người quan tâm theo dõi các cái hoạt động về văn hóa, ẩm thực và uh, các trò chơi dân gian.
ครับ หลังจากที่เราได้แนะนำตัว ทั้งพระเอกแล้วก็ ตลกทั้งผมสองท่านนี้แล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้คู่ร้ายยังไม่มีนะฮะจริงๆมันต้องมีนางเอกกับพระเอกใช่ไหมฮะ อันนี้เราถือว่านางเอกพระเอกคู่พระคู่นางแล้วกัน เราจะมาสัมภาษณ์ วิสัยทัศน์ของ ประธานชมรมของคนรักมุกดาหารนะครับว่า จะดูว่าท่านมีวิสัยทัศน์เป็นอย่างไร ก่อตั้งกลุ่มนี้มาเป็นอย่างไร ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็ การ รวมพลเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากได้ข่าวว่า ท่านต้องเดินทางไปแต่ละที่เนี่ยที่มีการจัดงานเนี่ยเอาซีดีไปแจก น้ำท่วมแล้วไป ช่วยเหลือชาวบ้านไม่ว่าจะเป็น คนเวียดนามหรือคนไทย หรือคนจีน อตอนนี้ ลองมาฟังดูว่า ท่านมีวิสัยทัศน์เป็นยังไงครับเชิญครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ อันดับแรกเลยเหตุที่ผมมาทำงานจิตอาสาเกี่ยวกับ พี่น้องเวียดเกี่ยว กรุงเทพและปริมณฑลนี่สืบเนื่องจากว่าผมอยากให้ พวกเราช่วยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษเราที่สร้างไว้ ให้กับลูกหลานสืบต่อต่อไป หลักๆก็จะอยู่ตรงนั้นแหละครับ แล้วก็พอทำไปทำมาพี่น้องเราก็ ให้กำลังใจมาโดยตลอด แล้วก็ ในขณะที่เราจัดงานพี่น้องเราก็มาร่วมอย่างเยอะเลยครับ
เชิญที่ทวีศักดิ์
Vâng, quý vị khán giả, à, anh Tỏi nói rằng á, khi mà nghĩ để mà hoạt động, để mà tập trung anh em bà con Việt kiều à, trong cái việc um, lập cái nhóm người Mục Đá, là anh có một cái ý tưởng là để bảo vệ cái bản sắc văn hóa của dân tộc, để đoàn kết tất cả mọi kiều bào và làm những cái công việc để giữ gìn cái bản chất của người Việt Nam xa xứ. Vâng ạ.
นะฮะ หลังจากประธานพูดแล้วทีนี้เราจะขาดไม่ได้คือบุคคลท่านนี้ ท่านไปค้นหามาจากตรงไหนประเพณีเป็นอย่างไรเดี๋ยวท่านจะบอกกล่าวให้เราฟังว่า ท่านไปค้นหามาจากไหนยากง่ายอย่างไรแล้วก็ การละเล่นต่างๆฮะตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยลมแรงมากนะครับพายุกำลังเข้า ขณะที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยสงสัยคลิปนี้จะดังแน่เลยเพราะว่ามีคู่พระคู่นาง อ่าเชิญคุณพี่ครับด้วยบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
ครับขอบคุณครับ กิจกรรมวัฒนธรรม ของคนไทยเชื้อสายเวียดนามเนี่ยตัวผมเองในวัยเด็กได้สัมผัสจาก รุ่นพ่อแม่ครับได้ มีประเพณีการต้อนรับตรุษญวนหรือว่าตรุษเวียดนามหรือว่าเต็ด ซึ่งในวัยเด็กเราสนุกสนานมากเพราะว่ามีเรื่องของการเตรียมบ้านเตรียมช่องให้สะอาดสะอ้านการเตรียมเสื้อผ้าขนมนมเนยต่างๆมีการร้องรำทำเพลงของนักเรียน เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากแล้วก็ได้เห็นดอกไม้สวยๆที่เป็นอดอกฮวาไม้ นะครับหรือดอกช้างหนาวมาประดับตามบ้านเรารู้สึกว่าเราประทับใจกับ ประเพณีการต้อนรับเต็ดของพี่น้องอรุ่นพ่อแม่ที่ทำเอาไว้เราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นนะครับ อันที่สองพอโตมาเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเราก็ได้ดูทีวีจากประเทศเวียดนามว่าเขามีการ ต้อนรับเต็ดยังไงบ้างเขามี สิ่งที่แตกต่างไปจากที่เราเคยเห็นในวัยเด็กยังไงบ้างเราก็เอาเข้ามาเสริมเป็นการเรียนรู้จากเขา อันที่สามขาดเหลือข้อมูลอะไรเรายังเข้าไปดูในเน็ตได้ นะครับซึ่งเป็นแหล่งความรู้ที่เราเอามาสืบสานต่อครับ
Dạ, anh Vinh là một người sinh ra ở tỉnh Mục Đa Hản, là lớp con em của Việt kiều tản cư từ một nghìn chín trăm bốn mươi sáu. Thì anh lớn lên trong một cái xã hội Việt kiều mà mỗi lần Tết đến thì là rất là vui vẻ. Bà con chuẩn bị đón Tết có hoa, có kẹo, có các trò chơi dân gian. Thì từ những cái hoạt động đó nó đã thấm vào trong cái ý thức của anh. Cho nên anh rất là thích Nghiên cứu về các cái phong tục tập quán, về các cái trò chơi dân gian, về cái món, các cái món ẩm thực. Vì thế anh đã học hiểu với các tầng lớp cha anh và bây giờ anh đã có những cái thành tích rất là phong phú về việc bảo vệ bản sắc văn hóa dân tộc, bảo vệ các món ăn, các trò chơi dân gian của Việt Nam để được kế tiếp mãi mãi cho tới mai sau.
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาได้ความรู้จากท่านประธาน จากผู้อาวุโสแล้วก็จากพิธีกรภาษาเวียดนาม หลังจากนี้แล้วไปไปแล้วเนี่ยเราจะมีการ ละเล่นต่างๆช่วงประมาณ สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะเริ่มจะมีการละเล่นจะมีการ สัมมนาการสนุกสนานครื้นเครงกัน แล้วท่านอย่าลืมติดตาม ตอนที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งจะมีตอนที่สองที่สามที่สี่ เพื่อ ไม่ให้ท่านดูแต่ละคลิปเนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะฉะนั้นเราจะตัดเป็นคลิปสั้นๆให้ดูเป็นตอนนะครับ หลังจาก ที่เราได้พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราทั้งสี่ท่าน จะขอลาท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ
จุงมึกนำเบย สวัสดีครับ